นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนและชาวบ้านกว่า 80 คน ยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐ 14 หน่วยงานต่อศาลปกครองกลางละค่ะ แล้วก็ขอให้มีคำสั่งนั้นยุติการดำเนินการของโรงงานกว่า 50 แห่ง ริมแม่น้ำป่าสักในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ นายศรีสุวรรณจันยานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน พร้อมชาวบ้าน 81 คน ยื่นฟ้องหน่วยงานรัฐ 14 หน่วยงาน เช่นกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมเจ้าท่า กรมควบคุมมลพิษ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีก 6 แห่ง พร้อมขอให้ศาลปกครองมีคำสั่งให้ผู้ประกอบกิจการโรงงาน 51 แห่ง และท่าเรือ 26 แห่ง ริมแม่น้ำป่าสัก ในพื้นที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หยุดการดำเนินการ ในคำฟ้องระบุว่าชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการเป็นเวลากว่า 10 ปี
ก็ขอให้มีการ สั่งให้ปรับปรุงแก้ไขโรงงานต่างๆเหล่านี้ให้เป็นระบบปิดทั้งหมด นะฮะไม่ให้มีการกองถ่านหินในพื้นที่โล่งแจ้ง ต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งสุดท้ายก็คือขอให้คณะกรรมการ สิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยประกาศให้พื้นที่อำเภอนครหลวงทั้งหมดเนี่ย เป็นพื้นที่ควบคุมมลพิษนะครับเพื่อที่จะดำเนินการ ลดและก็จัดมลพิษตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมปี 35 ต่อไป
นอกจากนี้ยังขอให้ศาลมีคำสั่งให้หน่วยงานรัฐ สั่งโรงงานทั้งหมดดำเนินการแก้ไขปรับปรุง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต และหากไม่ดำเนินการก็จะขอให้ศาลมีคำสั่งสั่งปิดโรงงานและท่าเรือทั้งหมด